คุณผู้ชมครับ ชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล การมีพลังงานไว้ใช้เองในชุมชน ถือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ เพราะนั่นหมายถึงการสามารถพึ่งพาตนเองได้ ดังเช่นชุมชนบ้านขนุนคลี่อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้ได้มีไฟฟ้าและประปาใช้อย่างทั่วถึงจากโครงการ CSR Green Energy สร้างฝายชะลอน้ำผลิตไฟฟ้าและผลิตน้ำใช้ โดยปตท.ได้ดำเนินการร่วมกับเทศบาลท่าขนุน และชุมชนบ้านขนุนคลี่ สร้างฝายชะลอน้ำเพื่อเป็นต้นทางพลังงาน และสามารถผลิตไฟฟ้าได้ถึง 1,500 วัตต์ จากน้ำที่ไหลข้ามฝาย ด้วยระบบ Low Hydro Turbine ตลอดจนติดตั้งระบบไฟฟ้าในอาคารที่ประหยัดพลังงานให้ชุมชน และการปลูกหญ้าแฝกตามแนวฝาย เพื่อลดการพังทลายของหน้าดิน นอกจากนี้ ปตท.ยังได้ติดตั้งอุปกรณ์ hydraulic ram pump เครื่องตะบันน้ำ ซึ่งเป็นเครื่องปั๊มน้ำที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าและน้ำมัน เพื่อส่งไปยังถังน้ำสำรองให้กับโรงเรียนบ้านขนุนคลี่ และบ้านเรือนใกล้เคียง ถือเป็นการนำพลังงานที่มีอยู่ตามธรรมชาติมาใช้ประโยชน์ และยังช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลงได้ถึง 1,000 ตันต่อปีเลยทีเดียวครับ
ทางปตท.ซึ่งมีองค์ความรู้ทางด้านเทคนิคและทางวิศวกรรมนะครับซึ่งใช้ในการปฏิบัติงานอยู่แล้วเนี่ยก็เป็นโอกาสที่พนักงานของเราเนี่ยจะได้มีส่วนใช้ความรู้นี้ให้เป็นประโยชน์ในแง่ของการดูแลชุมชนและสังคม และก็ในประเทศไทยเนี่ยก็ยังมีหลาย ๆ พื้นที่ซึ่งสามารถที่จะนำองค์ความรู้ที่เราทำในที่นี้เนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ต่อยอด ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์โดยตรงต่อ ชุมชนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งชุมชนที่ห่างไกลซึ่งปกติก็จะไม่มีไฟฟ้าหรือไม่มีน้ำประปาใช้นะครับ
แล้วชาวบ้านก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจครับก็มีไฟฟ้าใช้ทำให้เด็กได้อ่านหนังสือถือว่าดีที่สุดแล้วล่ะครับเพราะในห่างไกลความเจริญขนาดนี้มีไฟฟ้าใช้ก็ถือเป็นที่สุดยอดของชาวบ้านแล้วครับ